สวัสดีครับพี่น้องรุ่งอุบลคนอีสานร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ มื้อนี้เช่นเคยครับพี่น้องหากบครับใส่เบ็ดกบพาพี่พาน้องมายามเบ็ดกบคือเก่าครับผม ไปครับพี่น้องสิหมานบ่หมานก็มาลุ้นนำกันครับหมานบ่หมานก็มาลุ้นนำกัน อ้าว แม่งตดสูตรครับพี่น้อง แม่งอันนี้ คือคนกับพ้องเลยพี่น้อง ตรงไรนี้ครับโอ้พี่น้องดูดครับหลังนี่ มาสวยโผดเด้พี่น้อง อ่ะพี่น้องขอใส่เหยื่อก่อนครับไปครับพี่น้อง เสียบเหยื่อไปแล้วครับไปลักษณะการใส่ก็ตามพี่น้องเห็นนะครับ อืมดูดดูด เบ็ดก็เหมือนเดิมครับพี่น้อง ประมาณสามสิบหลังครับ เพิ่มอีกมื้อนี้ห้าหลัง ใส่ห่างอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เลือกทำเลใส่เอาครับ มันแห้งแล้งเนาะพี่น้องเนาะกบมันก็อยู่ ไปเอ้ยนี่ยังเหลือ ปูหน่อยบ่พี่น้อง เหลือครับ ปูหน่อยบ่ แม่นบ่พี่น้อง ปูหน่อยบ่แม่นครับขี้กระเดือนเพิ่นใส่เข้าไป ขนาดเด็ดก้นนะเด้อพี่น้อง เหลือครับ เหลือครับ กบบ่ค่อยมีปานใดเด้อพี่น้องเด้อบ่คือปีก่อนๆครับ มุดขึ้นครับมุดขึ้น ครับ อืมพี่น้องหนูครับ หนูเด่นป่าเขาแล้วเด้อนี่ ไปครับพี่น้อง ลุ้นนำกันครับ เหลือครับ ลุ้นตอนเช้านะครับ เหลือครับพี่น้อง เหลือครับ อย่างระมัดระวังเนาะพี่น้องเนาะใส่หกในเบ็ดกบนี่บ่คือเบ็ดปลาครับ สั่นแน่เด้อพี่น้องเด้ออดทนมึงเอาครับผม มาคนเดียวกับทุลักทุเลเนี่ยครับ โอ้ยพี่น้องดอนครับ ดอนครับหลังนี่ขอใส่เหงื่อก่อนครับ พี่น้อง โอ้พี่น้องเสียงกบถือครับ เสียงกบถึก อู้พี่น้องกบเฒ่าใหญ่ เออพี่น้องซัดเด็ดแล้วครับ อู้พี่น้องมึงเอาครับ เฒ่าใหญ่พี่น้อง อู้ยเบิ่งนะครับ เห็นบ่ครับ อู้ยพี่น้องเฒ่าใหญ่เฒ่าใหญ่ อู้ยพี่น้องมึงเอาครับ พี่ครับ อู้ยบุญนี่ประมาณมีไปแล้วครับสามสี่ขีดครับ อุ้ยเดี๋ยวพี่น้องบดบดก่อนครับขึ้นไปเบิ่งน้ำกันอยู่บ้านเนาะครับเนาะ บดก่อนครับอันตรายครับพี่น้อง แต้มแรกมาแล้วครับอู้ยหลังนั้นปุด จะมาใส่เหงื่อครับพี่น้อง เหลือครับ เหลือครับ มาใส่เหงื่อเนาะพี่น้องเนาะอู้ถือนะครับหลังนั้น แต้มสองครับพี่น้อง เหลือครับ โอ้ยทำเลเหมาะพี่น้อง ครับ ใส่น้ำห้องน้ำไหลเลยพี่น้อง อุ้ยใหญ่กันครับพี่น้อง ใส่สวยครับใส่สวยนี่ครับ อุ้ยพี่น้อง ใหญ่ครับ ขอพูดคนนะครับน้องเต็นทาแล้วครับ สองแต้มแล้วครับ ทำเลว้ายพี่น้องแต้มที่สามครับ อุ้ยพี่น้องผมงามเลยพี่น้องเนื้อไม้นี่ครับ พูนพี่น้อง อุ้ยหมานหมานหมานพี่น้องหมาน ไม้นี่ครับผมเลาะบริเวณ ข้างทางครับ แถวหน้าเทิงนะพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อใหญ่ใหญ่มาอีกฝั่งทางหนึ่งครับ เมื่อก่อนได้สี่แต้มครับมื้อนี้แต้มที่สามมาแล้วครับพี่น้องบุญน้ำกันตอนเสาร์น้ำอีกครับเดี๋ยวยามไปไปเรื่อยๆครับขอปลดครับ ใส่เหงื่อได้ครับ เบ็ดดักเข้าแน่นอนครับพี่น้อง ตัวได้ผาดบ่เป็นหยังครับเอาตัวมันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มีการฟันเข้าน้ำครับผม ไปครับพี่น้อง ต่อไปครับผมสามแต้มงามๆเลยครับเกือบโลแล้วครับ ลุงแม่ดีใจครับโอ้ นั่งทาแล้วพี่น้อง ว้ายอย่าห้องอย่าห้องมากลายอย่าห้องไอ้เพิ่นไอ้เพิ่น แต้มสีมาแล้วครับพี่น้อง ว้าย แต้มสีมาแล้วครับพี่น้อง สวยงามเลยครับ สวยงามครับเหมือนเดิมครับตัวนี้ครับ อุ้ยเบ็ดลักครับพี่น้องมีการฝันเข้าน้ำเลยครับ นี่ครับ ขันสนใจพี่น้องบอกเลยนะครับเดี๋ยวสิมารีวิวสูตรให้เบิ่งครับผมเบ็ดลักครับผม ขั้นอาจสิแข็งครับแต่ว่าฝันเข้าครับเห็นมันออดครับผมเดี๋ยวขอปลดครับอย่าเด่นครับปลดเรียบร้อยครับใส่เหยื่อไปแล้วครับ อย่าห่องบุกพออย่าห่อง นี่ครับทำเลคำใสครับพี่น้อง พี่น้อง ยังเหลือครับ อืมแมงไหม้เขาดังครับพี่น้อง ใหม่เขาดังครับ ไปพี่น้องไปหมานมาแล้วครับ อืม ยังเหลือครับยังเหลือ ยังเหลือครับ ยังเหลือ มึงพี่น้องเชือกกระปูหอยใส่เบ็ดกันครับ นี่ครับ ทำเลกบครับ ใส่แบบนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อหิมน้ำคอนน้ำหยังครับ ไปครับพี่น้อง หลุดน้ำกันต่อไปครับสี่แต้มที่พโลแล้วครับ ไป พอออมเนาะพี่น้องเนาะการหาอยู่หากินลมหนาวกับมาได้เลยครับพี่น้อง กลับขึ้นเมื่อนี่อาบน้ำหนาวแล้วครับนี่ อาบน้ำค้างโอ่งครับพี่น้องนั่งเฮี้ยงโอ่งอาบด้วยครับกลางทุ่งนา โอ้พี่น้องลุกไปแล้วครับ ไปครับพี่น้อง ทางลัดทงลัดหน้ารุ่งอุบลนี่เจริญไปแล้วเด้ ไปครับ คือก็มันนั่นอยู่ โอ้ยังเหลือครับพี่น้อง เหลือครับ มีปูหน่อยบ่ เหลือครับเหลือครับโอ้ยังเหลือครับพี่น้อง ใส่ไหวบ่เป็นหยังนะพี่น้องเด้อ ใส่น้ำน้ำไหลดวดขานพัฒนาเนี่ยครับ แต่ก็มีผาดได้ตัวอยู่ครับพี่น้อง เหลือครับ ไปครับเหลือก็ดุนมืออื่นเศร้า เหลือครับ หูมองกบอยู่แล้วครับพี่น้องไทย โซนกบอยู่นะพี่น้องเนาะ เหลือครับพี่น้อง ใส่เบ็ดบ่ได้หรอกครับ โอ้ยเหลือครับพี่น้อง ไปไปครับพี่น้อง เบ็ดก็จะเบิดนะครับ พี่น้อง แต้มที่ห้าครับ ดีครับ ก็กำลังงามครับผมแต่ว่าหัวยังเขียวอยู่ครับผม โอ้พี่น้องมื้อนี้ไข่แน่อยู่ได้ครับ เบ็ดสามสิบหลังครับผมเบ็ดดักเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ ถือเด็ด ตั้งโตโคจริงๆเลยครับพี่น้องนี่ นี่ครับขอดีของเบ็ดดักครับผม แต้มที่ห้าครับพี่น้องยังเหลือรอบเสาพอสิริรุนก็ดีครับพี่น้องอ่ะครับพี่น้องเหลือยังเหลืออยู่หลังหนึ่งครับ ขอปลดก่อนนะครับเด้อเด้อครับพี่น้องหาแต้มเฮาเบิ่งเอาครับ พี่ครับพี่น้อง ใหญ่บ่ใหญ่ครับ พี่ครับพี่น้อง พี่ครับพี่น้องกบจากธรรมศาสตร์ครับพี่ครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือครับพี่น้องพี่ครับ นี่ครับเอฟใหญ่ครับพี่น้อง โอ้สิให้ทำแม่เราออมกินให้เรามีแห้งครับเบิ่งที่เราพี่น้องพี่ พี่ได้อยู่หรอกครับจักประมาณสามขีดครับพี่น้องมึงเด้อครับฝ่ามือครับ พี่ครับ อ่าครับพี่น้องถ้าดุดน้ำตาลดอบเสาครับผมมันหมานครับผม การหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะแห้งสวงนี่ทุกอย่างลำบากครับผมอย่าว่ากันเด้อครับเด้อ พี่ครับหาแต้มเฮา โล่แล้วครับพี่น้องนี่ ครับผมถ้าติดตามส่งเสาครับสวัสดีครับพี่น้อง รุ่งอุบลคนอีสานร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม เอ้ยอากาศเริ่มหนาวเริ่มเย็นแน่ได้ครับพี่น้องคืนนี้ลมแห้งเลยครับ ไปครับกับบรรยากาศตอนเช้าครับผม ยามเบ็ดกบน้ำกันครับ ดุนน้ำกันครับขึ้นในหาแต้มครับผม หาแต้มแต่ว่าโล่เลยครับพี่น้อง หนึ่งกิโลเลยนะครับ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศว้าย สดชื่นแห้งครับ สดชื่นแห้งๆเลย ไปครับพี่น้องหมานบ่หมาน ไปลุ้นนำกันครับผม ไปครับ จะถ่ายให้เบิ่งแต่ตอนมีแต้มเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามัน ทุลักทุเลนะครับไปคนเดียวครับผมเบ็ดกบนะครับเนาะ บ่ได้มีขาตั้งกล้องนะครับ ไปครับ มองได้กบเฒ่าใหญ่เมื่อคืนนี้ครับ เสาสิมีแต้มบ่ครับ ขาดพี่น้องโอ้ ขาดครับ เอ้ยพี่น้อง ขาดเด้อครับ ขาดครับพี่น้อง โอ้โหดูดครับพี่น้องนี่ ดูดครับ โอ้พี่น้องตายงูเลยครับนี่ โอ้ตายเลยครับพี่น้อง งูงูครับแบบนี้ ไปครับ เป็นหยัง อันตรายครับ นี่ครับคืนไหนอยู่นี่ครับยังเหลือครับ ครับสำรวจลงที่นี่ก่อนครับ เดี๋ยวเอามาเก็บครับผม เหลือเบิดครับพี่น้อง สงสัยมันตื่น ครับพี่น้องขอเก็บเบ็ดก่อนครับ พี่น้อง <laughs> กบหน่อยตัวหนึ่งครับ <laughs> นี่ครับ ได้ลูกออดตัวหนึ่งครับพี่น้อง <laughs> รอบเสาร์นี่ ไปครับ เดี๋ยวผมปล่อยก่อนครับ เอ้ยไปไปลูกจอกไป ไปเด้อ ไป <laughs> ไปเลยไปไป ไป ตรงน้ำ <laughs> ไปครับพี่น้องปล่อยครับ เฮาบ่ได้เกณฑ์เนาะพี่น้องเนาะ รุ่นต่อไปครับเบ็ดกบบ่ถือถือเบ็ดปลาก็ได้ครับ ครับเบ็ดกบยังคือเก่าแต่ว่าผมใส่เบ็ดปลาเหยื่อกระปูไปนำครับผม นี่ครับอ่าครับพี่น้องปลายังครับ โอ้ปลาคอพี่น้องเหยื่อกระปูอ้าวพี่น้องดูดไปแล้วครับ โอ้ยตัวหน้าตัวตาเด้ครับพี่น้อง ดูดได้ครับ โอ้ย อาบ่เป็นหยังครับพี่น้องใส่เหยื่อที่ใหม่คือเก่าครับ สรุปแล้วกบได้แต้มเดียวแล้วครับพี่น้อง ได้ปล่อยครับปลากระดูดตัวหนึ่งตัวหนาตัวตาเลยครับ <laughs> อ่าครับพี่น้องมาดุนดุนน้ำกันหนังนี่ครับนี่ ปลายังน้อครับเหยื่อเขียดได้ครับหนังนี่ โอ้ปลาคอครับปลาคอครับนี่ ได้ปลาติดหมอติดไหอยู่พี่น้องนี่นี่นี่ นี่ครับนึกว่าเป็นสีบอมีจักตัวอ่ะครับพี่น้อง ขอปลดก่อนครับ <laughs> พี่น้องเป็นตาเสียดายแต่ครับ พี่ครับโอ้ย มันพี่ละพี่น้อง ปลาคอใหญ่ครับ ถือเบ็ดลูกอุบลครับอ่าครับพี่น้องเอาไปเบ็ดให้แม่เฮ็ดปลาเค็มครับ ใหญ่เลยครับพี่น้องจุดครับ อ่าครับขอปลดก่อนครับพี่น้อง ได้ปลาสองตัวครับ ก็หน่อยตัวหนึ่งครับ แล้วก็ตัวหนึ่งตายครับใหญ่ครับตำแขนนี่ครับผม เดี๋ยวไปให้แม่เฮ็ดเป็นปลาเค็มนะครับ ครับเหยื่ออีปูเฮาครับ นี่ครับพี่น้องเหยื่ออีปูครับ ใส่ถิ่มไว้ได้ครับพี่น้อง ลมว่อยๆมาเลยปลาคอใหญ่กินเหยื่ออีปูครับ นะครับกับบรรยากาศในรอบเสาร์ครับผม นี่นะครับ กบบ่ดุครับพี่น้องรอบเช้านี่เป็นน้ำเอาไม้คัดของทิ่มไว้ในของบ่พี่น้อง ไม้คัดของครับเพิ่นขังกบให้แล้วเพิ่นเอาทิ่มไว้ในของครับพี่น้องหัวแต่เห็นครับ ลำบ่ดีโทษปีโทษของเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อ่าครับพี่น้องเช้านี้ลาไปกับบรรยากาศรอบเช้าแล้วครับพี่น้อง ครับเสียงนกเขาขันครับมันหอมเขาดอได้ครับพี่น้อง ครับก็บรรยากาศทงไฮ่ทงนาเฮาคือเก่าครับผม นี่ครับ เขาหน้ารุ่งอุบลครับผม หากินสนามไก่บ้านนี่แหละครับ เดี๋ยวพวกเขาอันทอเบิดนี่ก็สีลงหนองเลยครับผุนครับพี่น้องเห็นบ่ครับต้นไม้หลายผุนครับพูนผุนครับ สนามรุ่งอุบลปะเขาใหญ่ขึ้นทุกปีครับแต่ว่าปีนี้มีภารกิจหลายอย่างเลยบ่ได้คอยลงไปครับ ผุนนะครับถ้าทหารเพิ่นปลดกลับมาก่อนครับผม จึงเสียลงไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเสาร์นี้ก็ลาพี่ลาน้องไป ซ้ำนี้แล้วครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม เพื่อบ่ให้พลาดคลิปต่อไปกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้นำนะครับ สิได้พาพี่พาน้องเฮ็ดคลิปหาอยู่หากินของอีสานบ้านเฮานี่ครับผมให้พี่น้องฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจทุกคนนะครับขอให้ผ่านพ้นวิกฤตไปเร็วๆครับผม สำหรับมื้อนี้รุ่งอุบลกล่าวคำว่าสวัสดีครับ